มะปรางทองใหญ่เนี่ยนะครับคุณสมบัติที่ดีคือหนึ่งนะครับ ลูก เป็นไข่ไก่ค่อนข้างเสมอกันนะครับสองนะครับ เนื้อหนานะครับสามเม็ดลีบนะครับสี่ ทิ้งไว้แล้วเนี่ยนะครับไม่เละง่ายนะครับ ห้าหวานสนิทและไม่คันคอนะครับนี่คือคุณสมบัติห้าประการของมะปรางทองใหญ่มะปรางบางชนิดใหญ่จริงนะครับแต่รูปทรงไม่สวยเช่นพันแม่ย่าเนี่ยใหญ่จริงแต่รูปทรงไม่สวยนะครับแล้วบางชนิดคันคอ นะครับมะปรางเนี่ยคันคอไออันนี้ไม่มีเลยนะครับถ้าท่านมา เดือนกุมภาเนี่ยนะครับมันจะสุกนะครับปลายกุมภาปลายมีนาเนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่าที่อาจารย์ระวีสอนเนี่ยนะครับการทำต้นสวนเนี่ยไม่ใช่ต้นสูงใหญ่อย่างนี้แต่ก่อนผมไม่มีความรู้สวนเนี่ยต้องทำต้นไม้ต้องเตี้ยหมดนะครับเตี้ยหมดนะครับเพราะอะไรเพราะว่า หลักการทำสวนสมัยใหม่เนี่ยนะครับห้ามแบกกระไดเข้าสวนห้ามปีนนะครับท่านต้องใช้คนน้อยที่สุดจัดการง่ายนะครับถ้าท่านมาถึงตอนตอนกุมภามีนาท่านจะเห็นแล้วเข้าใจง่ายเพราะอะไรไหมครับท่านจะไม่เห็นมีมะปรางเลยครับข้างล่าง ไม่มีเลยเพราะว่าที่นี่คนมาพักเก็บกินฟรีนะครับ ท่านจะเห็นแต่บนยอดนั่นแหละเต็มไปหมดเลย
กุมภาก็มาใหม่
ครึ่งครึ่งต้นล่างนะครับไม่มีเลยแต่ครึ่งต้นบนนี่เต็มไปหมด พออธิบายให้คนฟังอ่ะเห็นไหมนี่ไงนะเพราะอะไรก็มันเก็บไม่ได้มันเก็บยากเห็นไหมครับข้างบนเต็มไปหมดเลยข้างล่างไม่มีเลยเห็นไหมครับ
อันนี้ติดง่ายอยู่
อย่างระยะเวลากี่ปีต้นขนาดนี้
ติด ง่ายไหม
เอ่อมะปรางเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นตอนที่เอ่อถ้าผมไม่มีความรู้เนี่ยมันปลูกประมาณเจ็ดปี
เหี่ยวกระติดไหมเนี่ย เหี่ยวชุ่มน้ำติดฟื้นนี่
นะครับแต่เวลามีความรู้แล้วเนี่ยนะครับ ปลูกไม่เกินสามปีก็ได้กินแล้ว นะครับคือสมัยก่อนเราไม่มีความรู้เพราะว่า เราเรียนเกษตรเนี่ยเขาจะบอกว่าต้นไม้กินปุ๋ยปีละสามครั้ง หรือปีละสี่ครั้ง ใครใครได้เรียนเกษตรนะบ้างครับเนี่ย นะครับไม่ผมไม่ได้เรียนเกษตรนะแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าความรู้ทั่วไปอ่ะเขาจะบอกว่าต้นไม้กินปุ๋ยปีละสามสี่ครั้ง
ยังไม่เสร็จป่ะ
พอปลูกสามสี่ครั้งเนี่ยมันต้นเท่านี้ครับปีหนึ่งนะครับแต่ท่านเห็นไอ้เลมอนด่างผมไหมครับนั่นปีนิดเดียวปีมันประมาณเดี๋ยวไปดูมะนาวดีกว่ามะนาวปีปีห้าเดือนทำไมมันสูงเลยหัวทรงพุ่มขนาดนี้ เพราะว่าเรามีความรู้ในการให้ปุ๋ยนะครับต้นไม้เนี่ยต้องกินปุ๋ยทุกสิบห้าวันนะครับแต่ปุ๋ยที่กินทุกสิบห้าวันไม่ใช่ใส่อย่างชาวบ้าน นิดเดียว คือกินสม่ำเสมอ แต่กินน้อยเหมือนคนนะครับกินอาหารกินทีละน้อยสม่ำเสมอถ้าใส่เยอะไปมันก็ระเหยหมดนะครับมันก็สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ อะไรนะครับ คำนวณครับคำนวณนะครับเป็นกรัมก็คือถ้าเป็นทรงพุ่มเมตรหนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับต่อเดือนแบ่งใส่สองครั้งนะครับก็สิบห้าวันครั้งหนึ่งก็คือครั้งละประมาณหกสิบห้ากรัมนะครับแต่พอเราชั่งดูครั้งแรกเราก็จะรู้แล้วนะครับว่าอ๋อครั้งต่อไปใส่เท่าไหร่ นะครับไป